สนับสนุนโดย วอลโว่คาร์ ประเทศไทย
มา
อ่ะแล้วหน่อยสักหน่อย
มา
มาหนึ่งสองสาม
เมื่อกี้จะเกิดอะไรขึ้นนะ
เฮ้ย
คิดว่าใครในกลุ่มตัวหอมที่สุด ถ้าได้ดมคอเขาสักทีจะเลือกใคร
รู้สึกปวดนะรู้คำตอบแต่ไอ้คำถามง่ายๆไปหมดแล้ว
แล้วเหมือนแบบ
หลังโหดอะพีคอยู่ข้างหลัง
ตัวหอมเหรอคิดก่อนนะ ตัวหอมพี่ช้างครับ
อ๋อเขาเป็น roommate ใหม่เขาเอาหน่อยหน่อยเอาหน่อย
เพราะว่าพี่ช้างตัวหอมตลอด 24 ชั่วโมง จริง
ฉีดทั้งวันเลย
เดี๋ยวหอมแล้ววันอาจจะดมคอดมคอ
ไปฝั่งใครก็โดนเลย
แบบ
ฝั่งใครแล้วโดนเลย
โอเค
เป๊ะเป๊ะ
กูจะบ้า
เออ
ถ้ามีคนในกลุ่มมาสารภาพรัก จะตอบว่าอะไร
ลองคิดดูลองคิดดู
หรือว่าอยากจะสารภาพกับ
รัก
ใคร ถ้าไม่มีไง
อ่ะสมมติว่ามีคนมาบอกว่ารักจิตนะครับ
พี่ก็จะตอบว่า รักเหมือนกันครับ
เอาละถ้าสมมติไม่ใช่คน
เฮ้ยถามเลย
เอาเป็น MC
ถ้าใครในกลุ่มเป็นหมอนข้างได้ อยากกอดใครนอนมากที่สุด
รู้คำตอบ
อยากให้ตอบสิ่งที่แบบว่ารู้อยู่แล้วหรืออยากให้แบบ อยากอีกคนอื่นที่อยากให้อยากกอดเลย
กล้าฉีกเลย
ช้าครับ
roommate ใหม่ roommate ใหม่
ไม่ roommate
เขินเขินมากที่ต้องแบบเลือกเขา ตอนแรกก็แบบ ในใจก็อยากเลือกคนอื่นแบบเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยแต่คิดในใจว่าเออเราก็ชอบเขาแล้วก็เลือกเขาดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ มันเหมือนแบบ feel เหมือนคนที่ชอบมาใกล้หน้าเราเรื่อยๆแล้วใจที่แบบเต้นแรงมากแล้วแบบหลับตาเลยตอนที่ผมจูบเขาอ่ะ ก็ถ้าเกิดให้คะแนนความฟินกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมีเต็มร้อยก็ให้ล้านนะครับถ้าว่าเป็นคนที่เราชอบแล้วก็ น่ารักแบบตอนจูบคือเขาแบบมันนุ่มนวลนะครับแต่เราอะหลับตาแต่เราแค่สัมผัสความรู้สึกได้
ในบางวันที่ฟ้าอาจจะไม่สดใส เส้นทางอาจจะไม่ราบรื่น แต่เพียงแค่หันไปแล้วเห็นใครบางคนยังอยู่ตรงนั้น คอยรับฟังเรื่องเล็กๆที่เหมือนมันสำคัญที่สุดในโลก หัวใจก็อบอุ่นขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล ความสุขที่ไม่ต้องตามหาไกลเลย แค่การมีอยู่ของใครสักคน ก็ทำให้ทุกวันกลายเป็นวันที่พิเศษโดยไม่ต้องพยายามอะไรเลย
บีมกำลังแบบปลาบปลื้มชอบใครสักคนอยู่ แต่รู้ว่าเขาอะกำลังมองคนอื่นอยู่อะแล้วจัดการความรู้สึกตัวเองไม่ค่อยถูก
แล้วพี่มีแบบใครที่พี่แบบปิ๊งปิ๊งปะ
ชาร์ก
โอ้ my god
แต่ว่าเหมือนจากที่เราสังเกตเขาอะเรารู้ว่าเขาแบบมีจุดโฟกัส จุดสนใจที่คนอื่น
ก่อนอื่นถามก่อนเลยดีกว่า บีมเคยบอกเขาหรือเปล่าว่าบีมชอบเขาอะจริงๆถ้าเราคิดว่าเราชอบเขานะแล้วเราบอกเขาตรงๆอะ ไม่มีอะไรต้องกลัวเลยเพราะผลที่ออกมาอย่างน้อยอะสิ่งที่ดีๆก็คือเราได้บอกความรู้สึกตัวเอง
มันก็แอบลำบากใจนิดนึงเพราะว่าแบบ ไงดี
กลัวความสัมพันธ์เปลี่ยน
ใช่แล้วก็ส่วนใหญ่จะพยายามแบบ ลองเชิงพยายามแบบทำอะไรสักอย่างให้เขารับรู้แล้วถ้าเกิดเขามีท่าทีที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยบีมก็จะมั่นใจมากขึ้นแต่ว่าอันนี้คือเขาดูแบบยังไม่ค่อยแสดงอะไร
ก็ขนาดเราก็ยังไม่ได้แสดงอะไรมากมายไม่ใช่หรอ
<laughs>
แล้วเขาจะแบบมาแสดงมากมายบางทีเขาอาจจะ เขินหรือเขาไม่แน่ใจในท่าทีของเราเหมือนกันว่าเอ๊ะจริงๆบีมคิดกับเขาเป็นเพื่อนหรือเป็นน้องเป็นพี่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันมีอีกแรง pressure หนึ่งด้วยคือบีมสัมผัสได้ว่าเพื่อนๆเชียร์เขากับ
ให้จิ้นกัน
อะไรประมาณนี้ครับแล้วมันเลยทำให้เราอ่ะยิ่งไม่กล้าเข้าไปแตะเลยเพราะว่าเพื่อนทุกคนแบบ support มากเลยแล้วเราอยู่ๆเข้าไปแทรกกลางอย่างเงี้ยมันจะดูไม่ดีหรือเปล่า
จริงๆแล้วถ้าเราเปิดโอกาสให้เราและเขาเองเนี่ยนะก็คือบอกเขารู้สึกแยบๆนิดนึงอ่ะจะได้รู้ด้วยว่าเขาคิดยังไงพี่หยกคิดว่าเขาคงไม่ปิดกั้นตัวเองหรอกความสัมพันธ์ในวันนี้เราเป็นเพื่อนกันแต่ในอนาคตอ่ะถ้าแบบว่าทุกอย่างมันยังคงเป็นแบบความรู้สึกมันยังเหมือนเดิมเราก็มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมากกว่าเพื่อน
เป็นกำลังใจให้บีมด้วย
เป็นอยู่แล้ว
ขอบคุณมากเลยครับพี่โย
ขอบคุณมากจ้า
อยากให้อนุญาตได้ใช้เวลากับตัวเองว่าน้ำตาอันนี้มันออกมามันคือน้ำตาของอะไร
ได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นครับ
เป็นอย่างนี้กับทุกคน หรือเป็นแค่กับผมคนเดียว
เรากำลังเฟกหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้เฟกนะ
คือโนเชื่อว่าแบบหลังจากออกจากบ้านนี้โนคงคิดถึง moment นี้มากๆ
เราเคยรู้สึกว่าเราตัวเองแปลกแปลกในสังคมเพื่อน
ช้างคิดว่าช้างโชคดีมากเลยอะแบบ เรื่องต่างๆเลยช้างก็สงสารเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย